3 เคล็ดลับนะคะ ในการล้างคราบขาวหรือว่าล้างนวลองุ่นให้ออกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแค่เลมี 3 เคล็ดลับในการล้างคราบขาวหรือว่าล้างนวลองุ่นมาฝากทุกท่านกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าคราบขาวๆตรงนี้มันสามารถกินได้มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่คราบพวกยาฆ่าแมลงแต่อย่างใดนะคะ มันเป็นธรรมชาติของนวลองุ่นค่ะ ถ้าเราไม่ซีเรียสนะคะ ก็สามารถกินได้ปกติค่ะ แต่บางคนนะคะ มันดูเหมือนไม่สะอาดเนาะรวมถึงแค่เลเองด้วยนะคะ เวลาจะกินแค่เลก็ต้องล้างให้ดูสะอาดก่อนถึงจะน่ากินนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาล้างวิธีแรกกันเลย แค่เลจะใช้เบกกิ้งโซดาผสมในน้ำเปล่าในกระมังแบบนี้นะคะ คนให้เบกกิ้งโซดาละลายเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตัดองุ่นเป็นพวงเป็นช่อเล็กๆค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเบกกิ้งโซดาได้เลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าคราบขาวเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวแค่เลก็จะล้างให้เขาดูน่าทานสักนิดนึงเนาะ จากนั้นค่ะก็แช่ไว้ในน้ำเบกกิ้งโซดาแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเมื่อครบเวลา 30 นาทีเราก็มาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหนเนาะ วิธีที่ 2 ค่ะ แค่เลจะใช้แป้งมัน หรือใครไม่มีแป้งมันก็ใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปในน้ำกระมังค่ะ แล้วก็คนให้แป้งละลาย หลังจากนั้นนะคะก็ทำการใช้กรรไกรนะคะ ตัดองุ่นค่ะ เป็นพวงเล็กๆ เป็นช่อเล็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงไปแช่ไว้ในน้ำแป้งมันได้เลยค่ะ เหมือนกับวิธีแรกเลยนะคะ เราจะแช่ไว้ในน้ำแป้งมันทั้งหมด 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ วิธีที่ 3 วิธีสุดท้ายนะคะ แค่เลจะใช้ยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันละลายในน้ำนะคะ จะใช้เป็นยาสีฟันของอะไรก็ได้ แต่ว่าวันนี้แค่เลมีเป็นยาสีฟันเด็กสีแดงแบบนี้เนาะค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ ตัดองุ่นเป็นช่อเป็นพวงเล็กๆ ลงไปแช่ไว้ในน้ำยาสีฟันได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือน 2 วิธีแรกเลย แช่ไว้ทั้งหมด 30 นาทีค่ะ นี่คือทั้ง 3 วิธีแช่ครบเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ อันนี้ค่ะที่เราแช่ในน้ำแป้งมันเนาะ เห็นไหมคะว่านวลองุ่นขาวๆนะคะ ที่ว่าก่อนแช่เริ่มออกไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็แช่โดยเบกกิ้งโซดาค่ะ นวลองุ่นออกไปเยอะเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย สุดท้ายค่ะ อันนี้ก็แช่ด้วยยาสีฟันนะคะ ค่ะ เราก็นำทั้ง3วิธีไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่คือองุ่นที่ล้างคราบขาวหรือว่าล้างนวลขาวๆออกเสร็จแล้วนะคะ ออกไปเยอะเลยนะคะ นวลขาวที่ติดบนผิวองุ่นเนาะค่ะ แค่นี้ก็ดูน่าทานขึ้นเนาะ ออกไปเยอะแต่ว่าไม่ถึงกับออกหมดนะคะเพื่อนๆ เวลาเรานำไปทานก็ทำให้ดูน่ากินขึ้นเนาะ ดูเหมือนสะอาดขึ้นนะคะ ค่ะ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ